สวัสดีครับ
ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
ทุกท่านนะครับผมนะ
สวัสดีครับท่านโอ้ยว้าว
อู้ คุณอา
โอ้ยมือในอามมัน
โอ้ย มันเหมือน
มันเป็นไพ่เบอร์
โอ้ย
ระวังนั่งระวัง
นะครับท่านผู้ชมเนาะขอโทษไปด้วย
คนกระแทกได้เลย
นะครับ เป็นยังไงบ้างบ่าวเขียด
ดีครับ
ท่านผู้ชมครับคือวันนี้นะ ผมจะเรียกว่าฉายาว่าบ่าวเขียดหลักกิโลก็แล้วกัน นะครับซึ่ง ล่าสุด เป็นที่โด่งดังออกข่าว ผมไปไลฟ์สดที่หลักกิโล ก็มีคนถามหาบ่าวเขียดกันเยอะ ใช่ไหม
ครับ
แล้ววันนี้แปลกนะ บ่าวเขียดเนี่ย ก่อนที่ถ่ายทำเนาะ เพิ่นมีซ่อง เพิ่นมีซองเพิ่นบอกว่า อ่าอ่าคอยให้เจ้า ให้อีหยัง
บ่บ่แม่นเพิ่นมาแจกซองผ้าป่าบ่
ก็บ่ฮู้ตัวนู้นแจกซองหยัง ซองสปา
แมน
ซองเลข
บ่แม่น
แมน
ซองหยัง หรือซองหยัง
หลัก
ซองหลักโอ้ย
ซองละ
นะครับก็ท่านผู้ชม คือบ่าวเขียดวันนี้ มาวินก็อยู่นี่ป้าเต๋อก็อยู่นี่แหละนะครับ ก็บ่าวเขียดเพื่อนบอกว่า คือเพื่อนน่ะคุยกับผมพอผมพอจะฟังรู้เรื่องอยู่นะก็คือบ่าวเขียดนี่เพื่อนบอกว่า คือเอาซองนี้มาให้ผมเพื่อนบอกว่าเอาเขียนมาไหนมาใส่ นี่วะ พี่ยัง ผมบอกมันอยู่ข้างในหัวปะที่บ่าวเขียดบอกสิมันอยู่ข้างในหัวไหม คอยคอยเขียนมาได้ดิ เพื่อนบอกว่าเพื่อนได้เลขมาจากหลักกิโลแต่ยังไม่เคยบอกใคร ที่เห็นเห็นอยู่ที่ที่ที่โชว์คือโชว์แบบธรรมทั่วไปแต่ก็ขอโชคขอลาภไปแหละแต่เพื่อนบอกว่าเพื่อนบอกว่าคือจังเพื่อนมามาบอกได้สมองผมล่ะ เพื่อนเขียนมาเพื่อนบอกว่า ผมไม่รู้เพื่อนเพื่อนเพื่อนบอกยังแต่ว่ารู้แต่ว่าจดหมายนี่อาจจะเป็นจดหมายรักบ่เอาจดหมายบอกรักโอ
อืม้เอาเพิ่นมีความรักแล้วบ่
มีความรักอยู่บ่
เจ้าอะ
โอ้ก็เขียนมาข่อยโอ้ยดีนะ
อืม เอา สิมาขอไว้ใดขอหนุ่มอามไว้ใด
อย่าเสียใจนะ แต่งนี่แต่งอายนี่คาดองแพงเลยเด้อ
อืม
คาดองแพงเลยเด้
อืม
มันคืออยู่แหละ
คืออยู่
ว่ามันแต่งอายคาดองแพงเด้
เออ
ห้าบาทกับเข่าสองกระสอบ
หามาซะ
ฮะ
หาเงิน
ไอ้คล้ายท่องไงอ่ะ
โอ
เอาขายท่องวะเอาท่องเลยครับท่องท่องนะฮะ
้ เบ้าเบ้าเกียรติเพิ่นสิให้หาหมื่นเลย
<laughs> นะครับท่านผู้ชมคือวันนี้บ่าวเขียดปั่นจักรยานมามาบอกผมกับมาวินกำลังนั่งโสเลกันอยู่แล้วเพื่อนก็บอกว่าอ่า
สิมาแต่งนมบาม อืม
เหมือนเพื่อนจะให้ผมมาดูซองอะไรซองที่บ่าวเขียดจะให้เนี่ยแต่ผมยังไม่เปิดนะยังไม่เปิดไหนเขียนเอาซองมาดิ นี่นะครับบ่าวเขียดเอาซองมา ใช่ละซองขอจบตกซบคาถาแล้วก่อน
อืม
นะครับเอาจมมากันนะ ปูเอ้ยปูปู
ซ่องซ่องจดหมายลักษณะว่าเพิ่นเขียนเขียนภาษาหลักหาผู้หาผู้สาวอามเลยหาอามเลย เออ อืม
โอ้โหเต็มดัง โอ้ย
โอ้ยว่าหอดผีเลย
ล่าสุดแปลงแปลงเมื่อไหร่
โดนแล้ว
โดนแล้ว
เออโอ้ไปปีใหม่
แล้ว <laughs> อ้าว
เออ
โอ้ยเต็มดังข่อยผู้ชมเอ้ย
เออ มันถูมาหอดผีได้อาม
มาสิให้ได้บ้าง
เนี่ยมันเยอะ
เอาว่าแถไอ้บ้างก็แม่นบ่
ผมผมผม
อ่าเอาเอาเขียนแกเองนะครับท่านผู้ชมเนาะเบาเขียนเป็นเป็นกินมาอย่างดี
เออ โอ้เพิ่นเขียนจดหมายเขียนจดหมายหลักถึงอาม
นะครับ มันเขียนจดหมายมา
อืม
จะจดหมายอีหยัง
เพิ่น
เออ
เออเพิ่นกับเพิ่นมักอามเพิ่นก็สิเขียนจดหมาย
บ่าวเขียนหลักกิโลเพิ่นก็แม่นหรอกเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเด็กนี่ไม่จะยึดสมองยึดสมองแม่แต่จะไปคุณว่าแม่
เออ
ไปหลักกิโลแม่
เออ โอ้ไปหลักกิโลมา
เนี่ยเรียนเพิ่นก็เขียนเลขเขียนเข้าบ้านเด็ก
เอาแสดงว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พุ่นเข้าฝันเขียนหมด
บ่หูเลยอาวินเพราะว่าท่านผู้ชมครับคือ
ไม่จังไหน
คือบ่าวเขียนเพิ่น เพิ่นเพิ่นเขียนเลขแจกเอาไปที่ตลาดนัดเมื่อวาน
บ่
แต่ได้มากจากคนน่ะเขียนเลขแจกเมื่อวานเลยตัวกันเลย
เออ เพิ่นดังก็เพิ่นได้ออกไอ้ไอ้ช่องช่องโทรทัศน์พุ่นได้ออกทีวี
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกทีวี ครับ
บัดนี้คนเลยรู้จักหลาย
เดี๋ยวมาดูครับ
เอาเบิ่งทางนี้มันสิฮู้ว่าดิเป็นหยังนั่น
คืออย่างนี้ อันนี้จดหมายหลักคืออย่างนี้
จดหมายหลักบ่
เงี้ย
มันไม่ใช่จดหมายหลักท่านผู้ชมมันเป็นเลข
ดีครับ ดี
เอาเป็นเลขว่าอาม
เลขอาวิน แสดงว่ามันเขียนแจกงมเมื่อเก็บตลาดนัดบ้านเฮา
โอ้
หรือว่าเขียน
แม่น
ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมผมจะบอกฟังนะ
เบ้าเขียดเพิ่นเขียนตัวเลขแสดงว่า
ศูนย์สี่ห้าหกสามกับสี่แปด
ยายมีตาเซ่มาเข้าฝันตัวนี้
เออ นี่นี่นี่
เอ้า
อันนี้ก็คือการเอาอันนี้เขียนเมื่อวาน
โอ้
เมื่อวานเอาเก็บไว้อันนี้อันนี้บ้าเขียนตัวเก่าเป็นเลข
เออ เอาเก็บไป
เออ
ของอายุในหลักกิโล
มาโล
เออแต่ว่านี่เพิ่นเขียนท่านผู้ชมบ่าวเขียนเพิ่นเขียนอ่าให้นะครับท่านผู้ชมนะเพราะว่าเห็นเมื่อวานเห็นเกียรติกันหลายคนเลยดิบ่าวเขียน
อืม อืมศูนย์สี่ห้าหกสามสี่แปด
ศูนย์สี่ห้ากับหกสามกับสี่แปดนะครับท่านผู้ชม นะครับ
โอ้ครับมีเบ้าเขียนเป็นเขียน
มีศูนย์มีสี่มีห้ากับหกสามกับเจ็ด แต่ว่าเบิ้งเบิ้งเบิ้งตัวเลขแกเขียนกับกับพ่อไปไปว่าใดครับผู้ชม
เออ
นะครับ
แต่ว่า
นี่ครับคือเบาเขียน นะครับเพื่อนเขียนนะครับท่านผู้ชมนะ นี่เห็นกันเลยศูนย์สี่ห้ากับหกสามกับสี่แปด
นะครับท่านผู้ชมแสดงว่า
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
ครับใช่ครับถูกต้องครับ
นะครับ อืม
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้
แต่ว่าเขียน
แม่นครับ
วิจารณญาณในการรับชม
อืม ครับ
โอ้เพิ่นเพิ่นฝันบ่หลังจากไปไปไปหลักกิโลจอมปลวกมานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไป เออ
อันนี้บอกคืออยู่
เพิ่นก็มีอาการ
คือวะ
อ่าได้เลข
นี่คือ
คล้ายๆกับว่ามี
เพิ่น
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปเข้าฝันเพิ่น
เออ
ผมคือฝันเห็น
โอเคนะครับตามนั้นนะครับศูนย์สี่ห้านะ
เออเอาเพิ่นเพิ่น
โอเคครับ
นี่คือสั่ง
ฝันเห็นหยัง
อ่าว่าว่าปล่อยฟังแนว
ฮะ
นี่เห็นนี่คือเห็น มันสร้างมาโล
โอ
เออ้
ควรมา ตามข่าวขอนี่นี่
อืม
ใครมาอยู่
อืม
งานหลายอยู่นะครับ
อืมเดี๋ยวเล่นไปดี อืม
งาน
อืม
อืม
ผมมันคืองานหลายอยู่อยู่คนตาย
อืม อืม
นะครับผมเพื่อหา หาเงินก้อนไปใส่
โอ
อืม
้
ให้ร้านใส่ก้อน
อืม
มีเหตุผลมีเหตุผลเออ
นะ มันเดือน
อืมเลี่ยนปะ
โอ
เรียร้ถ
โอ
เราเป็นคนดีเด้อบ่าวเขียดมีเหตุผล
้ อืม
เรียรถ
ของเราอ่า
เนี่ยใส่ใหญ่
อืม
เออ
อืม
หัวมี
งัวก็มี
หัวมี
หัว
หัวหัว
หมู
หมูก็มี
หมู อืม
โอ้เราบ่แม่นคนธรรมดาตัวนี้
แม่นเบ้าเขียน
ไม่เบิ้งนะครับเบิ้งไม่
มีงัวมีหมู โอ้
อืม
ไอ้ว่าเฮ้ยจ้าง
เออ
นะ
นะครับอันนี้อันนี้ช่วงยังสี่นางแบบนี้เนี่ยปูเขาไป
เขาอยู่นะครับ
เขาอยู่ครับอ้าวนางสมาธิให้เบิ่งกันนะ นะครับปูจะเข้านะครับคือปูเข้านะครับเราจะไปถือสาเพิ่นเด้อเพิ่นเขียนตามเพิ่นที่เพิ่นเห็นเพิ่นบอกว่าเพิ่นแต่ละเลขเพิ่นมีอ่านเห็นอยู่แกเขียนแจกทั่วหมู่บ้านเลย
อืม แม่น อืม
บ้านนอกถ้าเข้านะคือขึ้นมัดบ้านนี่เลยครับนี่ ตัวนี้นะ
แม่นแม่น
อืม
อยู่อยู่ตลาดเขาโซกันแต่บึ้มๆอยู่
ตลาดเขาโซกันเต็มอยู่ท่านผู้ชม
อืมเขาโซกันแต่บึ้ม
นะครับ คืออยู่ที่ตลาดเขาโซกันเต็มอยู่
นี่ครับนี่ว่า
นะ เรียกว่าเขียน
เพิ่นคือมาลาดนี่ฮูเบิร์ด
อืม
ๆเออ
มันคือนี่ว่าเออ
ตลาด คือคือตลาดทั้งหมด
มือมือข้าวข่อยนี่เนี่ย
โอ้
มือข้าว
มาที่เอ้านั่งสมาธิเบิ่งกันนะว่าผู้สิให้ตรงกันก็ตรงนี้วะว่าผู้สิให้เขาวะอ่ะเชิญครับ แน่ผู้ใด
มาว่ะ
หึ
มา มาว่ะ
มาวะเป็นผู้ใดมา
มันว่ามา
มันซ้ำอยู่
ผู้
ซ้ำอยู่เป็นวางใดก็เป็น้ซ้ำวางใด
โอ
เนี่ย
ตัวนี้นะ
อือ
มาแน่นอน เข่าสามตัวตรงปะ
แม่น
แมนอาวิน
โอ้
ต้องมาสามตัวตรง
ที่เขียนมาเนี่ยนะ
เออ พูดมันที่ไหนบ่
มาหมด
มาหมด
มาเบิด โอ้ท่านผู้ชม
สุดยอด
เนี่ย
นะครับ
มันคือสร้าง
เออ
มาโล
เออ
อืม
กลม
กลมๆมาก่อนแล้วก็อีกอย่างอีก
อืม มาสร้างน่ะ
สั่ง
อืม
สั่งกลมมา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 แบบมือมือไหนมาแบบไหน
สร้าง
ให้ตัวไหนมือตัวไหนเรื่องไหน
คือหกว่ะ
เออ ที่จังแบบไหน
เงินจะไปนะเงินยาไปเลย
โอ้มันบ่
อืม
โอ้
มันขึ้นหูจาก
มีเหตุผลมีเหตุผลของเรา
มีเหตุผลของเพิ่นนะครับท่านผู้ชมเนาะมีเหตุผล
อืม อืม
มันขึ้นนี่มันสร้างที่หุ่น
โอ
อืม
ค้นหูจักมันเข้านี่
โอ
โอ้
้
มันหูเลย
โอ้คนเบิ่งข่าวหูเลย
ครับ
หูเลยเอา
แต่พ่ออยู่ตลาดเขาโซกันแตกบึ้มบึ้มอยู่
อีหลีเด้มัน
ครับผม
ว่า
หมู่บ้าน
เบ้าเขียดไป
หมู่บ้านอาบูว่าแกเขียนเลขนะแต่ว่าแก
ได้เลขเด็ดมาให้
แกเขียนเลขตัวเดียวกันเลยเด้
เออ
ที่อยู่ตลาดเพราะว่า
เนี่ย
แจกใจกันหมดอย่างหลายคนเลยถ้าว่าไงถ้าออกมานะ
เออ
เมดหมู่บ้านเขาเด้เด็กกับแกง
ยังไม่ให้ผมเลยอ่ะ
เออ
ยังไม่เงิน
โอ
เดี๋ยวเงินไม่
้
ให้ใส่เนี่ย
โอ
อืมคัน้ถือเอาเงินมาให้ใส่แน่
เออ
ครับ
โอ้มั่นใจบ่นี่มั่นใจบ่นี่
นะครับ มั่นใจป่ะดิ
หายใจแล้วครับ
มั่นใจ
จากเปอร์เซ็นต์
แต่เส้นครับ
จักเปอร์เซ็นต์
ฮะ
แต่เส้น
เจ็ดเส้น ที่มั่นใจยังก็เจ็ดเส้นบักเขียด มันก็ต้องบอกว่ามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ดีเอาไหม้
โอ้ เอ
ให้โอกาสไหม
ย เออ
มั่นใจจะเปอร์เซ็นต์
แต่เส้น
โอ้
เจ็ดเส้น
ยเจ็บจัง
โอ้ยมั่นใจเจ็ดเส้นมันสิแม่นว่าล่ะ เป้าเขียด
ตกลงมั่นใจเจ็ดเส้น
เออ
แต่เส้น
เออ
บ่แม่นเอาเอาดีๆมั่นใจ
อืม
กี่เปอร์เซ็นต์มันมีสิมีร้อยเปอร์เซ็นต์หมื่นเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์
อืม พันเปอร์เซ็นต์
แม่เราบอกถือ
อ่าจักเปอร์เซ็นต์
บ่แม่นมันสิมีร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์หมื่นเปอร์เซ็นต์แสนเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์จะเอาตัวไหน
แต่เส้น
โอ้โห เจ็ดเส้น
เออ
เห็นปะ
แม่น
อืม เจ็ดเส้น
โอ้ยไปเรียนมาจากไหนเจ็ดเซนเนี่ย เขียด
จ๋า
เขียดต้องบอกว่า
เออ
อ่า เดี๋ยวเขียนมาตามไปเด้อ มันสิมีร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์หรือหมื่นเปอร์เซ็นต์อะไรดีๆหรือแสนเปอร์เซ็นต์ หรือล้านเปอร์เซ็นต์เอาตัวไหนอีกปึ๊บ
หาเส้น
ห้าเซนครับผมตบมือครับ ตบมือครับผม
โอ้
ตกลงคือห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ห้าเซน
โอ๊ย
โอ้ย
เอาบ่
มั่นใจห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้
มันปากกันเนี่ย
เข้ากับพ่อๆกันเลยครับผม
มันเป็นเนี่ย
เยอะเบื้องขันกับไส้ตำดังตึกเต็มอยู่
เออ
หอม
เออหอม เออนะครับเอาตกลง ตกลงคือ confirm
เส้น
เส้น
อืม
เข้าแน่นอน
บ่ให้เส้นบ่ให้เส้นจ่ายสด
เส้น
เส้นเข้าแน่นอน
จ่ายสดจ่ายสด
เอาเลยอ่ะ
เข้าแน่นอนนะครับ
เข้าแน่นอน
สมานฉันท์จับมือแล้วนะครับผมนะเข้าแน่นอน
อืม
เออที่จับหอดมืออื่น บ่าวเขียนท่านผู้ชมเอ้ยนะครับเป็นเรื่องทีละ
เออ
นะครับตามภาษาของเพิ่นนะครับถือว่าเขาเรียกว่า
เออก็อย่าอย่าไปถือ อย่าไปถือซ่าอย่าไปถือซ่าเพิ่นเนาะเพิ่นเป็นคนพิเศษใส่ไข่ดาวเพิ่นเด้
คนพิเศษนะครับผมนะ อย่าไปถือสาเพิ่นเนี่ย
เดี๋ยวถามนะครับ
อ่าถามว่า
เราถามมาถามมามา
ของมีเอิดมีมอ ของมีใส่เมีย
ของมีอึดมีบอ
อืม
ของมีใครไอ้แม่
อืม
ผมคือ
ผมคือ
ผมคืออยากกินนี่เนี่ยน้องหัวนะ
ผมคืออยากกินแน่ๆหัวละ
อืม
ผม อดไม่กินมือเลย
ผมอดกินไม่ทุกมือเลยเพราะว่าสาวตองมาบ้าหาผม
มาเรา
เอาบ่
เออ
เอาบ่ต่อ
เลยแล้วอืม
อืม
เออ
เอาสิแปลให้สิแปลล่ามให้
อันนี้ เกิดมาให้ หากินได้นะ
เออ
อันนี้คือว่าคือหากินได้อยู่ครับ
เออ
อันนี้
อันนี้
อืม
ยังหัวอยู่นะ
อ่าเดี๋ยวก็หูอยู่แหละครับ
เกิดมาคือกินได้
อืม
คือว่า
กินกินได้มีมันบ้านนะครับ
คือว่ากินกินได้คือมีไม่ใช่บ้านครับ
ยาว
ว่าเดี๋ยว
กินกินได้มี
เอากินกินได้มี
มันกินไหน
ไม่กินไหน
มามา
มามา
อืมมันฮอ
มึงเออมึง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 ฮอ
มามาเนี่ย สัตว์
มาม่าจัดสัตว์
มาม่า
มาม่า
ยำยำโบ
มาม่ายำยำโบ
หมู
หมู
สับสับ
สับสับ
หมู
หมูสับสับเพื่อที่จะให้ตองแห้ง ตองแห้งนี่ครับท่านผู้ชมว่าผมจะบอกที่มาที่ไปนะครับ คือตองแห้งนี่เป็นผู้สาวบ้าวเขียด
ผมคือ
อ่า
อืม
ผมไม่หรอครับนี่นี่เสื้อ
ครับผมนี่ครับยูซื้อครับผมแปลฟังเด้อ
ไปเลยหัว
อ่า
มันไป
ไอ้ยังหูนี่ไม่แปล
โอ้กินอย่างมาผิดคุยมาผิดได้อ่ะมั้งไง
หอมปะ
อืม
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 ในเสื้อ
อ่าได้ ยังไงต่อจบแล้วมาจบคลิปหรือยังหรือยังไง
อืม
ผมคือนี่แน่ มันกินใน มือในบ้านนะครับนี่ของผมมันกินไม่มีเลยนี่เสื้อ
เขาบอกว่าเขากำลังจะดวงดีช่วงนี้
อืม
แม่นอนคือตัวแม่นอนคือตัวแม่หา
เขานอนคิดทุกวันเพื่อจะไปเก็บเงินแต่งสาว
อืม
โอ้ย เลยแล้ว
ครับเดี๋ยวผมไปให้ครับ
อืม
ผม ผมมีนี่
เขาบอกว่าเป็นคนผมเงินไม่มี
มีนี่มี
ผมเงินไม่มี
ซื้อซื้อหมู
ซื้อหมู
ไม่มีซื้อหมู
ซื้อหมูให้มันไปกิน
ซื้อหมูว่าก็ก้อยกิน
ก้อย
ก้อย
ลาบ
ลาบ
แจ่ว
แจ่ว
จุแจ่ว
จุแจ่วเพื่อจะไปจุของตองแห้งนะครับ
โอ้ย
เอาไปเป็นบอก
เลยแล้ว
พอเลย
เลยแล้ว
นะครับ ชายผู้นี้
ชื่อนี่คือ
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายฟังเด้อ
กิน
ชายผู้นี้นะครับ ซึ่งเขา เดินไปตรงนู้น แต่มองซ้าย มองซ้ายมองซ้าย แล้วก็มองขวา แล้วก็บอกว่าทำอย่างนี้
โอ้
ทำอย่างนี้นี่ไงถูกแล้วทำอย่างนี้เราใช้โยงไงเอาไหมชายผู้นี้
ย
แล้วเขามองซ้าย แล้วเขาก็มองขวาแล้วก็ทำท่าดีใจ กูบ้าเอาเอา
ใช่
<laughs>
ผมบอกเป็นบอก
เอาเลยเดี๋ยว
บ่แม่น บ่แม่นเนาะเขียด
ผม
เออ
ผม น้ำน้ำตาเยอะ
จังไง โอ้ยเนาะ แมนก็คือบอกอาจารย์อาจจะเป็นเสียงภาคภาษาให้
อ๋อ
ก็คือเอาเอาดีๆเด้อเอาดีๆเด้อ ชายผู้นี้ซึ่งเป็นคนที่น่าสงสาร
เมื่อสาร
คือบ่าวเขียด ซึ่งเพิ่น ได้ผ่านทุกมรสุมทุกสารทิศ เพื่อจะเชิญเผชิญ
อืม
กับหลายๆโลกหลายๆราวเรื่องราวที่มีความทุกข์ความยาก
อืม
แล้วบ่าวเขียดก็ได้มองไปที่ตรงจุดตรงนู้น
อืม
แล้วก็แหงนบนข้างบน มองไปข้างมองข้างบนไปเรื่อยๆ คุณเนี่ยมีหยังวะ
นี่มันหนักอยู่ เนี่ยนี่นี่
เออโอเคเนาะ
โอ้ยมีเยอะๆนี่
ก็คือกันนั่นละ
เต็มเลย
เอาท่านผู้ชมครับบอกเนื้อหัวมองกันไปแล้วบอกเล่นๆกันไปแต่ว่าไอ้ที่เนี่ยนี่คืออันเนี้ยเบาเขียดตั้งใจมาให้จริงๆนะครับคือมาให้จริงๆเพราะว่าเพิ่นได้เขียนตามแจกตามตลาดนั้นเอาวินนะ
แม่น
แมนตัวนี้อีเพิ่นบอกว่าเพิ่นได้มาเพิ่นเพิ่นเพิ่นบอกกับผู้นั้นผู้นี้ขายขายไหมเพิ่นว่า ว่าเบ้าเขียนเพิ่นได้มาจากหลักกิโลเ
อืม
มาโล
พิ่นว่ามีมีผู้ใดมาซ้ำเพิ่นมา
ซ้ำไหม
มาซ้ำมาซ้ำเพิ่นบางซี่อันนี้คือ
อ๋อนี่อ่ะมันคือปูนี่คือปูอ่ะ
อืม
ปูอยู่นี่คำเต้านี่
อ่าอ่า
มาหาข่อย
มาหาเห็นบ่โอ้
อืม
ไปกราบเราเนี่ย
เออไปกราบเจ้าเนี่ย
อืม
เพิ่นบอกว่าไปกราบเจ้าเนี่ย
อืม
ที่เอาบางทีก็เลยว่าภาพเขียนไปบ้าเป็นเพิ่นนั่นแหละกับภาพไปกราบบ่นั่นน่ะภาพไปกราบเบ้าเกียรติกันว่าคือจังเพิ่นมาซ้ำเพิ่น
อืม
มาซ้ำนี่หูว่ะ
อ่า
มาแท้ว่ะจังสี่ท่านผู้ชมนะครับ
ปูนี่เห็นหน้าข่อยไม่เห็นไม่ใช่เห็นหน้าผมปู
เป็นไปได้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเบ้าเขียดเราเป็นคนพิเศษ
แม่นครับผม
ปูเต้านี่
อืม
อืมอืม
จะเห็นหน้าข่อยอยู่
เป็นคนซื่อๆเนาะ
แม่นแม่นเห็นไหนอยู่เนาะ
คนเราคนพิเศษ
ยึดกลับลงไป
กับกับหลักกิโลนปะ
แม่แม่
ที่ไปเขียนไปกราบมันปะ นะครับท่านผู้ชมนะเอาตามนั้นนะครับก็ได้หอมพ่อหอมปากหอมคอแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน
แม่น
Channel ป้าต่อยคนมีเซนส์ทองแหลกคนเดิมอาร์มพล Channel หรือป้าทิพย์ Channel นะครับผมนะก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับกับที่บ่าวเขียดนะครับผมนะ บ่าวเขียด มองซ้าย มองขวา เอามองมองมองขวาดีกว่า อ๋อ ผม
ของ
อ๋อของมันปะ
อืม
โอ้โอเคนะครับผมนะตามนั้นแหละครับผมกันที่พ่อเรียนน่วหัวกันเปิดกันไปนะครับ
อืม ครับ
ลืมกดติดตามกันแล้วกันขอให้ท่านผู้ชมนะครับโชคดี
สู่ความรอเพิ่นบ่ได้ครับท่านผู้ชม
โอ้ตาย
รอคือบักนาอยู่อยู่เฮียนผม
นุ่มเอามาไว้ใส่เนาะ
อ่า
อาโซ
ตาม คือคือคือบักตุนปะนาอยู่นี่คือกันปะ
โอ้
คล้ายๆ
ย
เออคือกัน
ผมเลิกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ว่างๆนะ ผมว่าจะเอาบ่าวเขียดกับไออ่าอาจารย์โกยบ่
อาจารย์กวย
อาจารย์โกยที่อยู่บ้านสว่างอ่ะ
อืม
เดี๋ยววันหนึ่งต้องปะทะกันสักวันหนึ่งโอเคปะ
อืมว่าผู้ใดสีลอกว่ากัน
อ่านะครับท่านผู้ชมนะตบมือด้วยครับให้บ่าวเขียดด้วยครับผมนะอ่าบ่าวเขียดเสนียดจังไร
อืม
โอ้ย คนด้วยครับ
คนเดียวกัน
โอเค หยอกหยอกหยอกซื้อดอกเออ
อ่า
อืม
เห็นว่านาหยอกก็ซื้ออ้าวแล้ววันนี้หนุ่มมาคนเดิมกลับมาวิน Channel นะครับขอตัวลาไปก่อนกับบ่าวเขียนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าจะไปสถานที่แห่งไหนหรือว่า
ครับผม
ไปร้องเล่นเต็มลำก็ว่ากันไป
ถูกต้องครับ
นะครับอย่าลืมกดติดตามกันแล้วกันเพราะว่าทางช่องนี้เฮฮาสนุกม่วนนะครับ
อืม
เรื่องตัวเลขอย่าไปซีเรียสมันอย่าไปเครียด
ครบรถเลยครับ ทั้งอ่าทั้งหลอน
ครบรถนะครับ อืม
ทั้งตลกเฮฮาสนุกสนาน
นะครับผมนะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
โชคดีครับสวัสดีครับผมโชคดีครับผมครับผมนะ
บ โชคดีร่ำรวยปังๆทุกท่านทุกคนเลยนะครับผม
สวัสดีครับ
โอเคกันเออ
ครับผม